สวัสดีครับก็อยู่กับช่องนพดลนะครับวันนี้เราก็พามาล้าง ZT 155 กันนะครับ ตามที่ในเม้นขอมานะครับผมตามที่น้องๆขอมานะครับ ก็ล้างเก็บก่อนครับผม วงล้อก็เป็นใบหน้า6ครับวง28ครับผม มี14ใบครับผม ท่อก็ท่อของช่างน็อตครับผม กองต่อก็ของช่างน็อตครับ เป็นโค้งก็โค้งสยาม99ครับผม ล้างก็ไม่มีอะไรมากครับเนี่ยก็เปิดน้ำเลย ก็ไม่มีอะไรครับเนี่ยก็ ล้างนี่นะครับเนี่ยฉีดน้ำตามสบายครับเนี่ย ฉีดให้ชุ่มเลยครับ ไม่ต้องไปคิดมากครับว่าเกลี้ยงไม่เกลี้ยงก็มันเป็นรถไถมันต้องเปื้อนอยู่แล้วตลอดเวลาเอาแค่พอดูได้ก็พอครับ อย่าไปคิดมากล้างรถอะ ก็ขีดส่วนที่มันไม่ค่อยถึงครับผมเนี่ยก็ขีดไปดิ ผมถือกล้องมือเดียวก็อาจจะไม่ค่อยถนัดนะครับภาพอาจจะออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ พอชุ่มอย่างเงี้ยนะครับเราก็ มาผสมน้ำยา แบบ นี่นะครับอุปกรณ์ในการล้างรถของผมก็มีฟองน้ำแผ่นละ10 บาทครับแบ่งครึ่งเลยกับแผ่นละ5 บาทประมาณนั้น ก็ใส่น้ำเลยครับผม แล้วก็แชมพูสระผมธรรมดาครับร้านทั่วไปครับ นี่ หัวละ90 บาทครับใช้ได้หลายครั้งเทครับผม ผมไม่มีสูตรหรอกครับก็ ทำให้ตีเป็นฟองก็ ลูบๆหัวรถก็เกลี้ยงครับเนี่ย นี่ครับก็เดี๋ยวผมอีกทีเพื่อความชัวร์ให้ทั่ว แล้วเราจะปิดน้ำเพื่อประหยัดน้ำครับผม นี่ครับ บีบไปเลย ครับถูไปเลยครับตามสบาย นะครับผม ถูไปตามสบาย นะครับ นี่ครับอันนี้ก็ ครับ ก็ถูไปอย่างนี้นะครับผม ล้างไปเลยอย่างนี้ ก็ ล้างตามสบายครับผมไม่ต้องรีบไม่ต้องเครียด สติกเกอร์ก็มีของช่างนบน็อต แล้วก็ อุปกรณ์ต่อพ่วงครับผมก็ของช่างลมครับผม พวก นี่ฝาครอบวาล์วแล้วก็ทำความสะอาดมาหน่อย ถ้าคราบโคลนมันเกาะนานๆมันก็จะเป็นคราบครับผมแล้วมันก็ทำให้สีตกครับลงครับผม ถึงตอนล้างโคลงนะครับผมภาพอาจจะดูสั้นๆนะครับเพราะว่าจับมือเดียวไม่ได้มีที่ถือกล้องหรือกล้องโกโปรครับผม ล้างเลยครับเนี่ย ล้างง่ายกว่ามอไซค์รถยนต์เยอะ มันเป็นเหล็กอะไม่ต้องเครียด เดี๋ยวผมเอาแค่นี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็จะไปลงนาอีกแล้ว เดี๋ยวตรงนี้หน่อย ยังไม่ได้เก็บนะตรงนี้ กำลังล้างนะครับผม ตะแกรงนี่ก็ถูเลยครับเนี่ย ได้เครื่องแท่นเครื่อง เลยผมสอบถามหน่อยครับตรงเนี้ย มันไม่มียางหุ้มอ่ะ แล้วมันเป็นช่องว่างหน่อยนึงอ่ะดินจะสามารถเข้าไปในเครื่องได้ไหมครับผม สำหรับคนที่รู้คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับเนี่ย ครับผม เห็นเวลาลู่นาครับผมมันจะมีขี้ดินไปเกาะอยู่เต็มผมไม่รู้ว่ามันจะดูดดินเข้าไปไหมครับเนี่ย แต่กองมันลงมาลึกผมไม่แน่ใจครับผม ถามผู้เคยใช้นะครับผม โค้งก็เช็ดได้เลย นะครับก็เสร็จแล้วครับผมเดี๋ยวเราก็ราดน้ำจบงาน เดี๋ยวหาใส่น้ำกัน สุดท้ายเราก็ไปหาผ้ามา แล้วก็มาเช็ดเลย เพื่อกันการเป็นคราบการที่น้ำมันอยู่ครับแล้วมันไม่ระเหยไปไหนครับ มันก็จะเป็นคราบเป็นหยวงครับผม เช็ดเลย คิดมาก นี่ครับผมจะบอกให้ถ้าอยากให้ตรงเนี้ยเงาหรือดูใหม่อ่ะ ก็คือ เวลาล้างอ่ะพยายามเช็ดให้เกลี้ยงที่สุดครับตรงเนี้ย เช็ดไปเลยอ่ะ ครับ สมมติถ้าขี้โคลนเกาะเงี้ยถ้าอยากให้แบบมันยังดูสะอาดอยู่ตลอดนะ ถ้าขยันนะกลับมาก็ ล้างเลย รับประกันขี้โคลนไม่น่าจะฝังนานนะครับผม เพราะว่าถ้ามันทนถ้ามันมีความร้อนเรื่อยๆมันอาจจะขึ้นแดงหรือเป็นสีคราบน้ำครับผม ถ้าขยันก็ล้างเลยครับผมถ้าอยากให้รถดูใหม่ตลอดนะ แต่ยังไงเราก็ต้องยอมรับสภาพมันนะเนาะ ถ้ามันเจองานมากๆผมก็รู้ว่ามันเหนื่อย ไม่ไหวหรอกทำอ่ะ ตอนนี้เราไม่เหนื่อยเราก็ล้างไป ครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ